Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ และช่วงแรกวันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่การแสดงละครเพลงสร้างชาติแห่งปีค่ะ นั่นก็คือธีรราชา เดอะ มิวสิคัล เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก องค์พระผู้ทรงสถาปนาธนาคารออมสินครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปีกันค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มซูเพิร์บ ปิดม่านการแสดงไปด้วยความประทับใจทีเดียวค่ะสำหรับการแสดงละครเพลงสร้างชาติแห่งปีธีรราชา เดอะ มิวสิคัล ซึ่งจัดขึ้นโดยธนาคารออมสินเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยสาม ปี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก องค์ผู้สถาปนาธนาคาร โดยได้อัญเชิญพระราชมัญญานามสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ามาเป็นมงคลนามในการจัดสร้างละครเพลงค่ะ ธีรราชา เดอะ มิวสิคัล นำแสดงโดยหนูนาหนึ่งธิดา อามกรกัน รอนภัทรพล จิ๊บวสุ แอดชัยวัฒน์ และปานธนพร นำเสนอเรื่องราวความรักอุดมการณ์และความภักดี ซึ่งได้นำคุณผู้ชมย้อนกลับไปสัมผัสบรรยากาศในรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ หก ค่ะ ได้เห็นความเป็นไปของบ้านเมืองในเวลานั้นผ่านตัวละครต่างๆ และให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ที่ทันสมัยต่อเหตุการณ์ อีกทั้งทรงให้ความรู้และปลูกจิตสำนึกราษฎรในเรื่องอุดมการณ์ความรักชาติผ่านพระราชดำรัสและบทพระราชนิพนธ์ต่างๆ ทั้งบทละคร บทความในหนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่นาฏกรรม จนรัชสมัยของพระองค์นั้นได้รับการกล่าวขานว่าเป็นยุคละครสร้างชาติค่ะ นักแสดงแต่ละคนก็ถ่ายทอดเรื่องราวบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆ เรียกว่าเต็มที่กันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนางเอกสาวของเรื่องหนูนาหนึ่งธิดา อามกรการรอนภัทรพล เรื่องราวรักสามเศร้าท่ามกลางเหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่สงบนักค่ะ เพราะเกิดการฉ้อราษฎร์บังหลวงของขุนนางในสมัยนั้น แถมทั้งสามคนยังต้องร่วมแสดงละครพระราชนิพนธ์แปลเรื่องเวนิสวานิชหนึ่งในการจัดแสดงงานเอ็กซ์โปใหญ่ของประเทศในสมัยนั้นด้วยค่ะไม่เว้นแม้แต่นักแสดงตัวประกอบก็สร้างสีสันและเรียกเสียงหัวเราะได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ มีครบทุกรสชาติ งานนี้ทางผู้จัดและทีมนักแสดงธีรราชาเดอะมิวสิคัลทุกคนต่างปลื้มปริ่มที่มีส่วนร่วมในการแสดงละครเพลงสร้างชาติ จะได้เป็นส่วนเล็กๆในการกระตุ้นให้คนไทยเกิดความรักความสามัคคีและความรักชาติกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และในช่วงนี้ค่ะเราจะไปชมกิจกรรมการประชุมวิชาการวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ โดยในปีนี้สภาการพยาบาลระหว่างประเทศได้กำหนดหัวข้อสำหรับวันพยาบาลที่มีความหมายเป็นไทยว่าพยาบาลพลังการเปลี่ยนแปลงเพื่อพลิกฟื้นการพัฒนาระบบสุขภาพค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย New Vios All Time Friend ช่วงนี้เราไปกันที่การประชุมวิชาการวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พยาบาล พลังการเปลี่ยนแปลงเพื่อพลิกฟื้นการพัฒนาระบบสุขภาพ โดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะทั้งนี้ทุกวันที่ สิบสอง พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันที่สภาการพยาบาลระหว่างประเทศกำหนดให้เป็นวันพยาบาลสากลเพื่อระลึกถึงมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาลและเป็นบุรพาจารย์แห่งการพยาบาลผู้ที่ทำคุณประโยชน์อย่างมากมายให้แก่มวลมนุษย์จนได้รับการยกย่องให้เกียรติในระดับโลกค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้สภาการพยาบาลระหว่างประเทศได้กำหนดหัวข้อสำหรับวันพยาบาลสากลที่มีความหมายเป็นไทยว่าพยาบาลพลังการเปลี่ยนแปลงเพื่อพลิกฟื้นการพัฒนาระบบสุขภาพเพื่อให้ผู้บริหารองค์กรพยาบาลผู้บริหารสถาบันทางการพยาบาลและพยาบาลระดับปฏิบัติการทุกภาคส่วนได้ร่วมกันรวมพลังเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวมจนเกิดความเข้มแข็งของระบบสุขภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะซึ่งการประชุมวิชาการในครั้งนี้ได้มุ่งเน้นในเรื่องของกลยุทธ์และบทบาทเชิงระบบขององค์กรวิชาชีพพยาบาลและพยาบาลทุกภาคส่วนในการพลิกฟื้นความเข้มแข็งของระบบสุขภาพต่อสถานการณ์วิกฤตและภัยพิบัติต่างๆรวมถึงการบริหารจัดการให้ผู้ป่วยได้รับการบำบัดรักษาจนพ้นภาวะฉุกเฉินอย่างปลอดภัยและทันเวลาทั้งภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปกติและในสถานการณ์ภัยพิบัติค่ะ
เราจัดงานเนื่องในวันพยาบาลสากลนะคะ ซึ่งวันพยาบาลสากลเนี่ย เราถือเป็นวัน คล้ายวันเกิดของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะของทุกๆปี ซึ่งเราจะมีวันจัดสัปดาห์วันพยาบาลสากลเนี่ยทุกปีค่ะระหว่างช่วงนี้ เพราะนั้นปีนี้เราจัดระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดงานในวันนี้ค่ะ ซึ่งนับว่าเป็น พระกรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งสำหรับชนชาวพยาบาลทุกๆคนทำให้เป็นกำลังใจกับพวกเราที่เราจะได้ทำงานเพื่อให้บริการพยาบาลกับประชาชนทุกๆคนให้มีสุขภาวะที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ต่อกันที่ข่าวดีมีให้ดูนะคะ วันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรและผู้ที่สนใจกับนวัตกรรมการปลูกกล้วยหอมทองแบบออร์แกนิก เพื่อสู้วิกฤตภัยแล้ง ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืนเลยค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ในช่วงที่เกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาภัยแล้ง โดยเฉพาะเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนา ถือได้ว่ารับผลกระทบโดยตรงไม่สามารถปลูกข้าวทำนาได้ และการหันมาทำอาชีพเสริมนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นแนวทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวที่สหกรณ์การเกษตรโพธารามจังหวัดราชบุรีก็กลับมาคึกคักกันทีเดียวค่ะ เมื่อบริษัทโตโยต้าเจริญค้าราชบุรี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง จำกัด จัดกิจกรรมสังคมสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โตโยต้าเจริญค้าสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน ด้วยการจัดอบรมปลูกกล้วยหอมทองปลอดสารพิษ สู่วิกฤตภัยแล้ง ซึ่งกล้วยหอมทองนั้นถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้ราคาดีค่ะ และยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี งานนี้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอโพธาราม ให้ความสนใจร่วมรับฟังการอบรมเป็นจำนวนมาก โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกกล้วยหอมทองมาให้ความรู้เรื่องการปลูกกล้วยหอมทองค่ะ รวมไปถึงช่องทางการจัดจำหน่าย
คือชุมชนเนี้ยนะคะได้รับผลกระทบจากวิกฤตภัยแล้งนะคะ แล้วเราก็เล็งเห็นว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยค่ะเป็นวิถีชีวิตของคนไทยโดยทั่วไปนะคะแล้วเราก็เลยอยากสร้างเป็นการทำการเกษตรทางเลือกนะคะให้มีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือชุมชนนี้ค่ะแล้วก็อยากให้มี ชุมชนสามารถยืนด้วยตัวเองได้นะคะดูแลตัวเองได้นะคะแล้วก็สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยค่ะไปช่วยเผยแพร่ต่อให้กับชุมชนที่ใกล้เคียงนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการสาธิตทำปุ๋ยอินทรีย์ ใช้อัตราส่วนอย่างไร จากนั้นผู้บริหารโตโยต้าเจริญค้า พนักงานและผู้นำชุมชนได้ร่วมกันลงมือปลูกกล้วยหอมทองในแปลงสาธิตที่ได้จัดเตรียมไว้ด้วยค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมอบรมการปลูกกล้วยหอมทองกันแล้ว พี่น้องเกษตรกรก็ได้ยิ้มออกค่ะ เพราะงานนี้โตโยต้าเจริญค้ายังได้แจกหน่อกล้วยหอมทองและปุ๋ยอินทรีย์ให้นำกลับไปทดลองปลูกกันอีกด้วยโตโยต้าเจริญค้าได้ดำเนินกิจกรรมสังคมสัมพันธ์มาเป็นปีที่ ห้า ด้วยการตระหนักดีถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่ที่ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้ง ไม่สามารถทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักได้ โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าบริษัทโตโยต้าเจริญค้าราชบุรี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง จำกัด จึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนความสุขสู่ชุมชน และร่วมฝ่าฟันวิกฤตภัยแล้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ในราชบุรีนะคะแล้วพื้นที่โพธารามเนี่ยมีเอื้อกันด้วยสองปัจจัยแรกก่อนนะคะคือปัจจัยของเรื่องดินนะคะดินที่ดีนะคะแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของน้ำนะคะระบบชลประทานแล้วก็แม่น้ำแม่กลองนะคะแต่สิ่งสำคัญที่เป็นปัจจัยหลักสิ่งสำคัญสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องหัวใจนะคะคือถ้าเราทำอะไรไปแล้วเราไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ดูแลนะคะแน่นอนค่ะมันก็จะคงไม่อยู่กับเรานะคะแต่ถ้าเราทำอะไรแล้วเราใส่ใจกล้วยหอมก็เหมือนกันค่ะเขาเป็นพืชแต่เขาก็มีชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ใจดูแลเนี่ยค่ะก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ยั่งยืนเป็นชุมชนต้นแบบของการปลูกกล้วยหอมทองในจังหวัดราชบุรีได้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทโตโยต้าที่นำสิ่งดีๆให้กับทางพี่น้องชาวสหกรณ์และก็พี่น้องสมาชิกสหกรณ์การเกษตรโพธาราม แล้วก็ฝากถึงพี่น้องชาวสหกรณ์ทุกท่านนะครับว่าอย่าเท่าท้อแท้อย่าเท่าหมดหวังกับการทำอาชีพต่างๆลองหันมาปลูกกล้วยหอมทองดูเพื่อการส่งออกก็คิดว่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องชาวสหกรณ์นั้นอยู่รอดพี่น้องชาวสมาชิกสหกรณ์นั้นอยู่รอดแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนั้นอยู่รอดในการปลูกกล้วยหอมทองในครั้งนี้ครับ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมรายการททบห้ากดหนึ่งที่กล่องดิจิตอลค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับ Hotline Thailand พรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง